แม่เอาไว้ยังมีส่วนร่วมหรือเปล่า
แม่เอาไว้แบบแม่เอาไว้แบบว่าไม่มา
แผลหายยังไม่เอาไว้
อ้า
แม่เอาไว้มาคุมงานเลยนะ
แม่เอาไว้มาแบบว่าทำอะไรกันอยู่ ให้เข้าบ้านเรา
เก่งอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ที่ต้นไม้ที่ต้องย้ายก็คือ <laughs> ลูกแมวมาเล่นนะครับ <laughs> พังหมดแล้วลูกแมวเล่นนะ โดยเฉพาะสมหวังนะครับหนักกว่าเพื่อน ต้องเอาไปต้องเอาไปแขวนไว้ที่อื่น ไม่งั้นลูกแมวเล่นหมด
เขียนตรงนี้ไม่ปลอดภัยแน่แน่ เฮ้ยตกโต๊ะ
<laughs> ขูดเล็บขูดเล็บ <laughs> อันนี้มาช่วยนะครับมาช่วยทำ กำลังจัดสวนต้นไม้ครับอันนี้เราก็ทำโรงเรือนต้นไม้นะครับ
โรงเรียน
เอาไปทำอะไรเอาไป
เอาไว้กำลังนอนนะ ฮ่าตอนนี้
อืม ทำอะไรกันเอ่ยเด็กๆสงสัยนะครับ ว่าไงจอมทำลายทั้งสอง สู้บุญหลายก็ไม่ได้เนาะบุญหลาย อันนี้ภูมิใจไหมกับต้นไม้อะฮะ ก็วิ่งเล่นกันนะครับอ่าอีกตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ
มาทำอะไรฮะ
อืมโอ้โหอันนี้ครบกันทุกตัวเลยนะครับ อืม อันนี้ถ้าทำเสร็จจะปิดไว้ถาวรเลยนะครับไม่ให้ใครเข้ามานะครับ โดยเฉพาะแม่แมวนะครับไม่ให้เข้ามาเลย